สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสหายสายล่าทุกท่าน มื้อนี้มาเปลี่ยนแนว <laughs> มาหาสันตอก ตอกค่ายใหญ่เด้มื้อนี้ ต่อหม่องนี้เคยเคยมาอยู่ดอกแต่ปีกายนี่อยู่แต่ว่าปีนี้มันสิขึ้นมาไปวนน้ำท่วมมัน ยังแต่ผ้าไหม ผ้าไหม เป็นป่าหญ้าขนเดินเขาเลี้ยงงัว มากับเซียนใหญ่ เซียนใหญ่มวยซึมเนาะ ไปฝึกวิชาแต่เหิงบู ได้ยักโตก่อนห้องปีใหม่
หาตัวเขาเจ้า
สิบกว่าแม่นวะ มื้อนี้มากับเซียนใหญ่ มื้อนี้ อันนี้เพื่อ เอาเต็นท์มานำเพื่อหาเทื่อขี้คร้านเมื่อบ้านมันหนาวตอนดึก มากินขั่วหนูนำกันเด้อรอบดึก พุ่นน่ะเตรียมของมีหอมมีหม้อ มีข้าว ข้าวเหนียว เอาเอาน้ำแข็งมาหยัง
ห่วยกินน้ำเย็นเนาะ
กินน้ำเย็นบ่โอ้ติว่าไม่แซ่หนู
กินน้ำเย็นเนาะ
<laughs> กินน้ำเย็นเดี๋ยวหนาววันนี้กินอยู่บ่ เสียนเสียนใหญ่ มื้อนี้ต่อค่ายแต่ละค่ายสิมาแข่งกัน <laughs> สิเป็นตอกทัดหนูสิเป็นตอกคัดมกมื้อนี้ <laughs> อีกเซียนผู้หนึ่งบ่ทันมาเลิกงานค่ำ เซียนอีกผู้หนึ่งบ่ทันมาจากบ้านอยู่ <laughs> ถ้าเบิ่งรุ่นรุ่นตอนแรกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมหมอง เตรียมปืนจะฆ่ากันซ้ำตะเวนยัง เดี๋ยวรุ่นต่อไป
ประมาณอาทิตย์หนึงนี่ล่ะไม่ตัดหรอก
ได้เวลา กินข้าวแล้วตีสองครึ่งแล้ว
บ่แซ่บเลย
สั่นจนแขนลอย <laughs> โอ้ยคือมืดแต่ว่า กำลังออมหนู ปวดรัว โตที่สามโอ้
นักรบ
นักเลงดิ
นักรบ
นักรบ แสดงว่าตัวนี้มึนเติบเลย แพ้ลายปานนี่
มีแต่ห้อยเขียว
มีแต่ห้อยเขียว <laughs> เดี๋ยวกินข้าวก่อน กำลังออมหนู
โอ้แต่มันมันพักพักที่น้ำรถไฟ
อ่อมหนู โอ้ยเฮ็ดจั่งใดแล้วบัดนี้นี่ ไฟแรงโพดเว้ยคนบ่ได้เดะนี่
ซอยออกตัว
กดดวงๆได้ เดี๋ยวคนหมอยจักบาดก่อน
ทำไมไม่อ่าน
เป็นหยังขมน้อยใส่หลายขมหลายบ่ ใส่หลายขมส่ำเก่า งามงามมันคือบ่มากินกัน
มาลุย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 บาดนี้มาพี่น้องกินข้าวผู้ใดอยู่ใกล้ เอ้ย
มาเสียบก็สิไปใส่บัดนี้
อ่อมหนูจวดจวด ผู้ใดบ่แซ่บคนป่วยซั่นล่ะวะ
เขาแรงได้นี่ติ
ข้าวแลงเด้นี่ตีสอง ตีสองแล้วมั้งเนาะนี่
ประมาณ หนึ่งครึ่ง
ที่สอง
เดี๋ยว
เราหานาทีที่สอง
แม่งอีหาที่ตีสองข้าวแลง ตาลายนะเอ้าลุย เดี๋ยวกินข้าวแล้วนำต่อ ไปลุยต่อบัดเนี่ย กินข้าวแล้ว เจ้าหนึ่งไปแล้วไปลุ้นในป่า โอ้แจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างจนขาลาเป็นแตงเลยเมื่อคืนนี่ บ่ได้หยังจ่อย ได้พอได้กินอยู่ดอก โอ้
หมด หมดแตะขาล้าแล้ว แจ้งตาโคโลแล้วมั้ง ยังจนแจ้งโคโลนี่
ย่างแจ้งกูรู้ โอ้ยพม่ามันบ่หนาวบ่ มานี่
ห่วยบ่จักหนาวบ่
ลงยามดังห่านี่ เอ้ย <laughs> ซ้ำ ซ้ำว่ามานอนคืนซื่อ <laughs> โอ้ย บรรยากาศดีดียามมื้อเช้าแหม อากาศดีหลายจนหนาวว่ะ คืนนี้ มื้อแลงวางไหนเฮา
เบิ้ล
ตาว่า <laughs> ไฟยังอยู่เด้ <laughs> เออ เดี๋ยวจะไฟหมดพอดี โอ้ย มื้อแลงหาไม้ใหม่ตัวนี้ โอ้เกินวงดนตรีนี่แม่ดึกกันแต่เมื่อคืนเว้ย ไปพี่น้อง ย้ายบาดเนี่ยมื้อแลง หาไม้ใหม่ลง ถ้ามีเวลา ฟ้าก็ครึ้มดีเด้อมื้อคืนแม่ลมก็บ่ลมแม่ หนูบ่มีปานใด ว้าย ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาแยงกัน